สวัสดีและสวัสดี คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Zeus vs Hades God of War นั่นเองครับ ทุน 2.4M แตกมาจากเกม The Hand of Midas เสร็จแล้วตามด้วยเกม ซันต้าเกรกิบ มา ผมแบ่งเล่นเลย ลดราคาลงก่อนครับ แรงเกิน เล่นฝั่งซุด2รอบฝั่ง Hades 2รอบ นะฮะ ขออนุญาตรับประทานน้ำ คูณ2น้อยมาก คูณน้อยมากแต่ถือว่ามาในสถานที่ที่มาในช่องที่ดีเลยดีกว่ามันอยู่สุดท้าย แต่มันเป็นคูณ2อะคุณผู้ชมแทบจะแบบ มีเหมือนไม่มีแล้วฮะเพราะฉะนั้นตัวอื่นต้องมาช่วย ตรงกลางเท่านั้นด้วยอยู่ข้างหลังอีกก็คือจบ งดดราม่านะเวลาที่เล่นตอนนี้ 10 นาฬิกาเอ้ย 11 นาฬิกา 4 นาทีแล้วนะ สลับกันไป มันผมวางแผนไว้อยู่แล้วนะฮะราคาในการซื้อน่าจะพอนะ สลับมาฝั่งแดงบ้างครับตอนนี้โอ้ยเกือบหลังสุดนะมึง ถ้าหลังสุดนี่คือจบเลยอะแถวนี้ยังพอมีลุ้นอยู่ อย่างที่บอกครับต้องได้ตัวที่2นะเกมนี้คือถ้าไม่ได้คือทุกอย่างก็ไม่มีหวังอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ที่แตกก็คือเฮ้ย คุณดีอยู่นะ5กับ4เนี่ยมันก็ยังไม่แย่นะแต่จะจ่ายหรือเปล่าต้องลุ้น2แถวนี้ตัวเหมือนกันหรือเปล่าหรือจะมี Y 3ตัวไปเลย ก็โคตรโหดเลยนะถ้าได้จริงๆนะแต่ว่าโหบอกเลยว่ายาก สวย ไวสักตัวไปลูกไป <laughs> เฮ้ยไม่บิ๊กเฉยเลยฮะ แต่นี้น่าจะรอดนะฮะ เอา โอ้โหมึงก็เอากูเนาะ 9,000 สุดจริงฮะสุดจริงอ่ะมา กลับมาเป็นฝั่ง ซุดอีกครั้งหนึ่งไอ้ฝั่งซุดนี่ไม่ค่อยแตกเลยอันนี้พูดจริงนะเป็นอะไร คือลงทุนหนักนะเว้ยมันต้องดีๆหน่อยแล้วป่ะ อ่ะแถว2กำลังดีคูณอะไรอีกแล้วครับคูณไม่3ก็2นี่มึงเกินไป จริงๆแล้วไม่อยากจะมาด้วยไอ้ตัวที่2เนี่ยโอเคพอพูดปุ๊บมันมาปั๊บโอเคโอเค แล้วอยู่ติดกันอย่างเงี้ยแล้วอยู่อย่างเงี้ยสวยมากแล้วนะครับ2กับ3อยู่ติดกันน่ะ นี่มันลูกรัก นี่มันฟีเจอร์ลูกรักนี่หว่า ลุ้นอุ้ย 3Y คุณผู้ชม 3Y ครับ มึง ถึงมันจะอยู่หลังแต่มันก็ยังมีลุ้นนะครับ ไม่เคยเห็น 4Y นะมีโอกาสได้ 4Y ป่ะ โอเคเรียบร้อยจบครับ จบครับ เฮ้ย ครั้งแรก ครั้งแรก ดูตัวเลขวิ่งกูบอกเลย โอ้โห เท่าไหร่คลิกเดียวปุ๊บปุ๊บแล้วยังเหลืออีกหลายคลิกแล้วตัวแพงๆมา อู้ คูณ3คูณ8คูณ7คูณ4ดอกนี้โอ้คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่แตกหนักที่สุดในเกมนี้นะครับประวัติศาสตร์ผมทำไว้ก็ประมาณ 8M แต่นี่เกินไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ แล้วยังเหลืออีกหลายหมุน ตัวนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ มี 5Y ป่ะคุณผู้ชม <laughs> น่าจะมีอยู่แล้วนะเพราะมันไม่น่าเหลือช่องเดียว มีโอกาสได้ 5Y นะแต่ผมคงไม่ได้หรอกแค่นี้ก็สุดแล้วครับ เรียบร้อย แต่โคตรว่า ไม่เคยได้ 4Y จริงๆนะ หมุนสุดท้ายผมขอละแพงๆ ได้อยู่ 20M ประวัติศาสตร์ ของเกมนี้ ได้ถูกทำลายลงแล้วและหน้าใหม่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่นั่นคือ 23.5M คุณผู้ชม หักทุนไป2กำไรทั้งหมด 22M 22M ครับ แต่ถ้าพูดถึงนะผมเสียกับเกมนี้ไปนะผมพูดจริงว่าก็เยอะนะมาลองหลายครั้งบางคลิปไม่ได้ลงด้วยนะคุณผู้ชมก็เสียกับมันทีละ 900K แล้วเนี่ยมีทุนเยอะเมื่อไหร่ก็จะมาเกมนี้ แต่นี่คือสุดจริงๆและผมกำลังจะได้เล่นเกมที่มีชื่อว่า Apocalypse ที่ซื้อได้ไม้ละ 10M หรือว่า10 ล้านนั่นเอง กูทำได้คนดู ขอร้องนะครับอย่าดราม่าผมขอร้องจริงๆว่าอย่าดราม่า กันเลยนะครับ 7,800 เท่าคุณผู้ชม ขอบคุณมาก แล้วผมจะมาทำ ซีรีส์ซื้อ Apocalypse ในค่าย No Limit City นะครับคุณผู้ชม รอติดตามชมกันได้เลยแต่ทุนผมคงไม่เอาไปทั้งหมดนี่ 4Y คุณผู้ชมเอ้ย นี่คูณกระปิบกระปอยแค่นี้นะถ้ามีแบบ20มามึง แล้วถ้ามันจ่ายแต่ตัวเนี้ย แค่ยูนิคอร์นก็โอเคแล้วนะ สุดจริงๆฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้งดดราม่าและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเดี๋ยวมีแจกกันนะครับติดตามแฟนเพจกันไว้เลยเดี๋ยวมีแจกกันสวัสดีครับ